สวัสดีครับ พบกับผมแจ็ค Money Better นะครับ วันนี้เราจะมาทำการวิเคราะห์แนวโน้มหุ้นวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม หกสี่ นะครับ มาวิเคราะห์กันก่อนเปิดตลาดนะครับ ก็ <coughs> วันนี้เซ็ตนะครับ ก็ทำตัว sideway อยู่ในกรอบ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบห้า ถึง หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบสาม นะครับ เอช เอ เป็นสีเขียวนะ ก็ขอให้เขาผ่านให้ได้แล้วกัน ผ่านขึ้นไปแตะแนว หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบสาม ให้ได้นะครับ ไซเวย์รอเลือกทางอยู่นะ เออ ดูหุ้นดีๆนะครับในมือนะ โอเค หุ้นตัวแรกนะครับที่เราจะมาดูกันก็คือ PTTEP นะครับ ตัวนี้ เอช เอ เป็นสีแดงนะครับ ก็ต้องขายอ่ะ <laughs> เออ นะครับ มันต้องขายตั้งแต่ หนึ่งร้อยสิบหกบาทห้าสิบสตางค์เนาะ แล้วก็แต่ถ้าคุณยังไม่ขายอีก อ่ะ อย่าให้หลุด หนึ่งร้อยสิบ บาทนะครับ ตัวถัดไป DELTA อ่ะ เห็นไหมครับ เส้นนรกสวรรค์นะจ๊ะ เห็นป่ะ เห็นป่ะ อี เอ็ม เอ เจ็ดสิบห้า นี่พอ พออยู่เหนือเนี่ยขึ้นแบบขึ้น ขึ้นนะ พออยู่ใต้นี่คุณยับนะครับ ยับนะครับ ลงมานี่อาจจะยับแบบนี้นะครับ เพราะว่าอะไรนี่ไง เขาทะลุลงมาแล้วนะ ระวังนะครับ ผมก็ได้แค่เตือนนะจ๊ะ <laughs> เออ นะครับ อ่ะ ตัวถัดไป PTTGC เอช เอ เป็นสีแดงแล้วนะ อืม นะครับ ก็มาที่แนวรับสำคัญพอดีแหละ อยู่ที่ หกสิบสาม บาท ถ้าหลุด หกสิบสาม บาทก็ดูไม่ค่อยดีนะ พิจารณาขายทำกำไรบ้างนะครับ ถ้าคุณซื้อตั้งแต่ สามสิบเจ็ด ถึง สี่สิบสี่ บาทช่วงเนี้ยนะครับ ตัวถัดไป TASCO Sideway Sideway นะครับ งบก็ดีอะไรก็ดี ปันผลก็ดี แต่แม่งลงนะ <laughs> โอ้โห นักลงทุนแบบงงกันทั้งตลาดนะ แต่ไม่เป็นไร ตอนนี้เขียวหนึ่งมาแล้วนะจ๊ะ เออ ถ้ามาอีกเขียวนี่แจ่มโบ๊ะนะ แจ่มโบ๊ะนะครับ แนวต้านอีกทีนี่ ยี่สิบสองบาทสามสิบ นะครับ จับตาไว้ตัวนี้ จับตาไว้เลยนะครับ คนที่มีของก็วาง stop loss ไว้ที่ สิบเก้าบาทแปดสิบ สตางค์นะครับ ตัวถัดไป PTT เป็นแนวโน้ม sideway อยู่ในกรอบ สามสิบเก้าบาทห้าสิบ สตางค์ถึง สี่สิบสอง บาทนะครับ อย่าให้หลุด สามสิบเก้าบาทห้าสิบ สตางค์นะ เพราะเขาจะเปลี่ยนแนวโน้มจาก sideway เป็นแนวโน้มขาลงนะ ตัวถัดไป SCGP มีกันหรือยัง ฮะ มีกันหรือยัง ถามตัวเองก่อนว่ามีกันหรือยังนะครับ สองเขียวแล้วนะจ๊ะ สองเขียวแล้ว เดี๋ยวเอาให้ดู สองเขียวมันเป็นยังไง ว้าย สองเขียว ว้าย สองเขียว อันนี้อะไร ไม่พูดไม่พูดไม่พูด ทำให้ดูเฉยๆนะ โอเคนะครับ เข้าใจกันแล้วนะสองเขียวคืออะไรนะครับ ตัวถัดไป KBANK นะครับ หลุดแล้วนะ หลุดแนว หนึ่งร้อยสี่สิบสี่จุดห้า นะครับ พิจารณาขายทำกำไรบ้างนะครับ KBANK นะ ตัวถัดไป SAWAD สามเขียวแล้วนะจ๊ะ <laughs> โอ้ย หวานเจี๊ยบแล้วแบบนี้ หวานเจี๊ยบแล้วเนี่ย นะ ก็คนที่มีของก็ถือต่อไปวาง stop loss ที่ แปดสิบ บาท ยี่สิบห้า สตางค์นะครับ แนวต้านอยู่ที่ แปดสิบเก้าจุดสองห้า นะ ถ้าผ่านไปได้อีกกระนูนเลยนะครับ เก้าสิบสาม แล้วก็อุ้ย บั้งไฟแน่ๆนะครับ จะเป็นบั้งไฟจริงหรือเปล่า รอดูกันนะครับ โอเค SCC สองเขียวแล้วนะจ๊ะ เออ เมื่อคลิปของวันที่ ยี่สิบสี่ ก็บอกแล้วเนาะ ให้จับตาไว้นะครับ เออ ได้จับตากันไว้หรือเปล่า อ่า สองเขียวมาแล้วนะ ก็ตามนั้นนะครับ คนที่มีของวาง stop loss ไว้ที่ สามบาทแปดสิบเอ็ด สตางค์นะครับ โดยมีแนวต้านถัดไปอยู่ที่ สี่ร้อยสอง แล้วก็ สี่ร้อยสิบแปด นะครับ สุดท้ายตัว โอ อาร์ นะครับ ก็เป็นแนวโน้ม sideway อยู่ในกรอบ สามสิบ บาท เจ็ดสิบห้า สตางค์ถึง สามสิบสาม บาทนะ คนที่มีของก็ถือต่อไปนะครับ โอเค ก็จบละ most active สิบ อันดับนะครับ ก็นี่มีอะไรจะมาเล่าให้ฟังเพื่อเป็นแรงบันดาลใจนะครับ เพื่อเป็นแรงบันดาลใจนะ ก็คือว่า เอ่อ นี่นะครับ เมื่อวานผมได้มีโอกาสพูดคุยกับรุ่นพี่ที่เป็นสัตวแพทย์เกษียณอายุนะครับ ท่านเป็นคนที่จิตใจไม่ยอมแพ้มากนะ จิตใจไม่ยอมแพ้มากนะครับ อายุนะ คุณดูนะ ถ้าอายุมากคงเทรดไม่ได้หรอก อายุมากดูกราฟไม่ได้หรอก อายุมากเปิดคอมไม่ได้หรอก ถ้าคุณอายุไม่ถึง หกสิบห้า ปีนะครับ เชื่อผมนะครับว่าสามารถทำได้ รุ่นพี่ผมท่านนี้เกษียณอายุมาแล้ว อายุ หกสิบห้า ปีแล้ว หลังจากที่ใช้ระบบ Money Better นะครับ ยิ้มหวาน ยิ้มหวานเลยนะ ยิ้มหวานเลยนะครับ แล้วเราก็นั่งเทรด Real time กันนะครับ เพราะว่าท่านเรียน Special Private Class นะครับ ก็จะได้เจอตัวผมนี่แหละ แบบตัวเป็นๆนะ จับได้ต้องได้ <laughs> ให้ผมจับให้ผม touch นะฮะ นะครับ นี่คือ Special Private Class คือผมจะไปสอนแบบหนึ่งต่อหนึ่ง จับมือทำ step by step เห็นไหม ท่านสามารถทำได้ ไม่มีปัญหา easy มากนะครับ easy มาก เออ easy แค่ไหน เดี๋ยวผม อ่า ให้ฟังเสียงท่านดีไหม ฟังไหม ฟังเสียงท่านนะ อ้าว ติดติดติดเดี๋ยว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  เรารอรอเน็ตก่อนรอเน็ตก่อนรอเน็ตก่อน นะครับซึ่ง ท่านนี่คือแบบเป็นเป็นคนที่ แหม่ แค่ เอาจริงๆนะครับ เอาจริงๆเลย อายุมากมันไม่ใช่อุปสรรคนะ ต้องบอกไว้ก่อนอายุมากเนี่ยมันไม่ใช่อุปสรรคนะครับในการเทรด ยิ่งได้เปรียบมากกว่าด้วยซ้ำเพราะว่าอะไร คือประสบการณ์ คนที่มีอายุผ่านโลกมาขนาดเนี้ย ประสบการณ์เยอะแน่ๆ แค่ ผมแบ่งปันระบบ ชี้ทางเล็กๆน้อยๆท่านสามารถเข้าใจแตกแขนงองค์ความรู้ปุ๊บ เพราะอะไร based on ข้อมูลเดิมของท่านมันดีอยู่แล้วถูกไหมเพราะว่าท่านมีประสบการณ์อายุมากแบบถึงขนาดนี้แล้วอะผ่านโลกมามากขนาดนี้แล้ว แป๊บเดียวเข้าใจ นะครับแป๊บเดียวเข้าใจ อ่ะเน็ตมาแล้วเน็ตมาแล้วมั้ง โหลดเพจใหม่อ่านี่นะครับ แป๊บเดียวเข้าใจเดี๋ยวผมให้ฟังนิดนึงเนาะ
จากที่นั่งเทรดกับแจ็คแล้วเป็นยังไงบ้างครับ
วันนี้แบบประการแรกเลยรู้สึกดีใจมากที่อาจารย์แจ็คขับรถจากอุบลมาผมที่ฉะเชิงเทรา ซึ่งผมไม่เคยเจอ ที่ไหนมาก่อนไม่เคยเจอใครที่เป็นแบบนี้ แล้วก็ ดีใจก็คือว่าอาจารย์ได้ ถ่ายทอดความรู้แล้วก็สร้างเครื่องมือ ให้ผม ที่ผมเดิมไม่มีความเข้าใจในเรื่องกราฟ ในเรื่องเทคโนโลยีเลยวันนี้อาจารย์ถ่ายทอดมาให้ผมได้รับรู้ ทำให้ผม มีความหวัง และก็ความฝันของผมเนี่ยมันจะเป็นจริงในเร็วๆนี้แน่ๆ เพราะว่า ผมทดลองเทรดแล้วมันได้ผลตามที่อาจารย์ พิจิตรไว้ให้เลย แล้วได้ตามที่เราตั้งใจด้วยเราจะเอาเมื่อไหร่ก็ได้ จะกดจะ stop เมื่อไหร่ก็ได้ ครับ ทำให้ผมมีความเชื่อมั่นว่า จากคำสอนเครื่องมือและเทคโนโลยีจาก อาจารย์แจ็ค จะช่วยให้เราประสบผลสำเร็จ ในตลาดหลักทรัพย์ประเทศไทยแน่นอน อย่างคำขวัญที่อาจารย์เคยให้ไว้ เราคือผู้กด เอ ที เอ็ม แห่งตลาดหลักทรัพย์
เออสุดยอดครับผมสุดยอดครับโอ้
ครับ
เป็นไงครับ เป็นไงครับ นะ เชื่อผมเถอะครับว่า ถ้าคุณอายุไม่ถึงหกสิบห้าเท่ารุ่นพี่ผม คุณสามารถประสบผลสำเร็จในการเทรดในตลาดหุ้นได้แน่ๆ นะครับ ได้แน่ๆนะโอเค ก็ ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้เนาะ แล้วก็ดูเพิ่มเติม ดูเพิ่มเติมไหม
จากที่นั่งเทรดกับแจ็คแล้วเป็น
อันนี้นะครับ รุ่นพี่ผม แล้วก็อันนี้คือคนที่ ได้เรียนนะครับ ได้เรียนกับผม คือมันก็ไม่มีอะไรซับซ้อนครับ เราคิดเหมือนทำเหมือนได้เหมือนนะครับ ง่ายๆ ตรงไปตรงมา อ่ะ มาดูเห็นไหม เนี่ย ทำลายสถิติมากค่ะ ครึ่งชั่วโมง บวก สิบเปอร์เซ็นต์ <laughs> นะ จะได้ค่าเรียนแล้วครับ มันย่อลงมาละ ถือต่อใช่ไหมครับ ขอบคุณมากเลยคุณแจ็ควันนี้ไม่เคยเห็นใครบอกแล้ววิ่งได้ขนาดนี้เลยสุดจริงตอนแรกแอบสงสัยว่าก่อนเรียนว่าจริงเหรอ หนึ่งถึงสองวัน เอ้ย หนึ่งถึงสามวัน ได้ค่าเรียนคืน พอได้เห็นได้เจอตัวกับตัวเชื่อเลยว่าทำได้จริงๆนะครับ อ่า นี่แบบนี้ เห็นไหม อันนี้คือคนที่เรียนมาก่อน เขียวทุกตัวนะ <laughs> เห็นแล้ว เห็นแล้วเย็นตาเย็นใจ ครับอาจารย์ นี่เห็นไหม นี่เห็นไหม เนี่ยได้ค่าเรียนคืนแล้วเนี่ย เห็นไหม พี่แจ็คมีสายในตลท ปะครับเนี่ย แป๊บเดียว แปดเปอร์เซ็นต์ เฮ้ย นี่ ฮะ ขอบคุณสำหรับนี้นะครับ อ่ะ นี่ real time ประสบการณ์ real time อันเนี้ยผมก็พา เทรด real time ครับ มันก็ไม่ได้ยากเนาะ ไม่ได้ยากนะครับ เคาะขวาเลยนะครับ คนที่เป็นมืออาชีพนี่คือถ้าจังหวะมันมาก็ซัดนะครับ วิ่งไวเวอร์ <laughs> นะ พุ่งตกใจเลย ช็อกมาก โอนเงิน เข้าแทบไม่ทัน นี่ เติมเงินไม่ทันอ่ะ เออ นะครับ เติมเงินไม่ทัน นะ ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้เนาะ ก็ นี่คือผลลัพธ์ของคนที่ เรียนรู้ระบบเทรดแบบ Money Better นะครับ เรียนรู้ระบบเทรดแบบ Money Better สำหรับคนที่อยากเรียนนะครับ สำหรับคนที่อยากเรียนต้องบอกว่า มันเต็มแล้วอ่ะ เต็มถึง เมษาแล้วอ่ะ นะครับ เต็มหมดเลย นะ แต่ว่าก็ยังมีคนโทรมาหาเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นนะครับ เพราะฉะนั้น ผมจะเปิดของเดือน พฤษภาคม นะ ที่ว่าจะไปวิ่งก็ต้องต้องก็ต้องมาหาลู่วิ่งแถวนี้แล้ววะคราวนี้ นะครับ เปิดของเดือนพฤษภาคม คือรอบนี้นะครับ วันที่แปด เก้า สิบนะครับ แปด เก้า สิบ รับจำนวนจำกัดนะจ๊ะ เพราะว่าผมอยากดูแลทุกคนให้ได้ผลประโยชน์สูงสุดนะครับ เต็มแล้วเต็มเลยเหมือนเดิมนะครับ เต็มแล้วเต็มเลยเหมือนเดิมนะ แต่ครั้งนี้ก็นี่แหละครับ วันที่ แปด เก้า สิบ พฤษภาคม private class ที่ บี เค เค นะครับ เนาะ ก็ประมาณนี้นะครับ ผลลัพธ์ที่ที่ได้ผมก็ให้คุณดูละนะครับ แล้วแต่คุณละคราวนี้ว่าอยากได้ผลลัพธ์แบบนี้ไหมอ่ะ เออ ถ้าคุณแลกสามวันเนี้ย แล้วได้ผลลัพธ์แบบที่ผมให้คุณดูเมื่อกี้ คุ้มไหมนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับ